สวัสดีเนาะคลิปนี้เาจะมาต่อในหัวข้อใหม่เนาะก็คือการนำใส่อาร์เรย์เบื้องต้นใน PHP เนาะเอามาเริ่มกันเลยเนาะเอา new file ขึ้นมาใส่ซวบาว my array เนาะ my array dot PHP เอามีแล้วเนะาะ r า a y ล่าล่าซนะอารีดพี p พนะนะีในที่นี้เราก็เปิดลองแ a ็ก p h ทก่กนเนาะอารีในทุกๆภาษาทุกเกมมิง่งเนาะเราก็จะมาคว่าเป็นตัวเปลี่ยนประเภทหนึ่งเนาะท,ที่สามารถเก็บค่าหรือเก็บค่าแวลูทั้งในเนาะไลนได้ไลายกว่าหนึ่งค่าเนาะย้ำอีกครั้งเนาะก,ก็คือ ตัวมันเป็นตัวเปลี่ยนประเภทหนึ่งเนาะที่สามารถเก็บค่าไลายกว่าหนึ่งค่าได้เนาะในอาร์เรย์มาลองยกตัวอย่างเนาะตัวอย่างตัวเปลี่ยนคัลเลอร์เนาะคัลเลอร์ในที่นี้เราก็ใส่ว่าอาร์เรย์แล้วเขาจะมาเก็บตัวอย่างสีบรู Blue นาะอยู่ในคัลเลอร์เขาจะมีบรนะูนาะ เรดไปกรีนผมนี้นะบราวบราวน์นะมียังอีก ออเรนตัวอย่างเนาะในที่นี้เราจะมีตัวเปลี่ยนในแบบอารีเนาะคือตัวเปลี่ยน Color ซึ่งในนั้นอยู่ใน Color มันจะเก็บสีทั้งหมดอยู่ผมหกสีเนาะอยู่ในนี้จะมีบลูมีเรดมีเกย์มี Green มี Brown มีออเรนตต่างเนาะมันจะเป็นอาร y อยู่ในที่นี้เราสามารถดีบักออกมาเนาะหรือว่า ปริ้นออกมาสามารถใส่ปรินอาเนาะปรินอาตัวนี้แหละตามด้วยชื่อของตัวเปลี่ยนเนาะชื่ออะไรเขาก็ชื่อคัลเลอร์แล้วก็ลองมาเบิ้งทางในของอาร์เรย์คัลเลอร์จะมีค่ามันยังได้ออกมาเนาะเอาก็ลองพิมพ์คำว่าอาร์เรย์อยู่นี่เนาะอาร์เรย์ซึ่งในที่นี้เนาะ อยู่ในค o าเลอร์มันจะมีทั้งเมดอ,อยู่5 i n อินเด็กเนาะหรือว่าทั้งเมดมี6เนาะก็คือมันจะเริ่มนับจาก0ูนอินเด็กที่0ูนก็มีค่าเป็นบลนะูเนาะอินเด็กที่โซ่น่งก็จะเป็นเร d อินเด็กที่โซ่ก็เป็นเกรย์อย่างสีไปวิธีดีบักในภาษาพีดพี่เนาะมันะนะก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือวาดัมเนาะวาดัมตามด้วย คอลเลอร์แบบนี้เนาะเขมาลองการใส่วาดัมมันก็จะบอกระบุละเอียดกว่าโตปริอ Print นอาร์เนาะก็คือมีทั้งเม็ดหกอาร์เรย์เนาะอินเด็กซ์ที่สุดมันมีเป็นคาสตริงเนาะก็คือสตริงมีซีโต้ก็คือบรูเนาะมีซีโต้อินเด็กซ์ที่หน,นึ่งสตริงมีซามโต้ ก็คือเรกเนาะ R E D ก็คือสามโตแบบนี้เป็นการดีบักด้วยบวกนี้เนาะบัดน,นี้ทามาเบิ้งวิธีการเคียนร์เรย์แบบรูปนะแบบไม่เนาะรูปแบบไม่ในที่นี้เอาลองตั้งตัวเปลี่ยนคาเลอร์ซองซะนะรูปแบบไม่เขาใส่เครื่องไม้ตัวนี้เนาะเครื่องไม้วงมันยังเนี่ยวงอเอิ้นวง ข้อวงบาแน่นใ,นใจเนาะก็คือใส่เครื่องไม้ตัวนี้เนาะแล้วตามด้วยสีของเาเนาะตัวอย่าง black ซะ black yellow เราจะเอาสีของอตัวอย่าง black yellow ิงคิดวอ,อกนะเอาสามอินเด็กซะสามอารีเนาะนะตัวนี้ก็เฮ็ดคือกันเนาะวิธีใส่ตัวอย่างข้าพเจ้าจะมาใส่ print r ะเน,ะนาะ print r ตามด้วย c o l e r song ทำมาลองรั่นบ้างบึ๊บ จะรายแบบนี้เนาะก็คือ array ใน array อ,องก็จะมีทั้งหมดแบบนี้มีอยู่3นะนเนาะ index 0เท่า black index 1เท่า yellow index 3 pink เนาะเอามาลองใส่วาดัมคือเกอ่าเนาะวาดัมวาดัม color อะไรซองตยบมาลองรันหมเนี่เรนะาก็จะได้คือกันม,มีทั้งเมด3 i n อินเด็กซออาร์เรยนาะอินเดที่ศูนแบล็กอินเด็กที่หนึ่งยีโลอินเด็กที่ซองพิงเนาะเามีทั้งเม็ดซ array, นะนะ array อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐ่านะออก,การใส่อาร์เรย์เบื้องต้นเนาะแนพีพ ลักๆเลยมันก็จะมีอยู่ซองแบบในการเครียนเนาะอันนี้ก็จะเป็นนิ w วนะอาร์เรย์หุบแบบไม่เนาะตัวนี้หุบแบบเข้าก็ใส้อาร์เรย์อยู่นี่เนาะแล้วตามด้วยวงเล็บเราสามารถเคียนในหุบแบบไม่ก็คือบจิจเป็นต้องใส่อาร์เรย์บเทิงเนาะกระเฮ็ดเวียดใดคือกันเนาะต่างแต่หุบแบบการเครียนเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ ส่วนคลิปนี้เราก็จะมาจบเพียงเท่านี้เนาะกับการนำใส่อาร์เรย์ในเบื้องต้นเนาะฝากติดตามในคลิปหน้าเนาะเราจะมาเล่าในเรื่องการใส่อินเด็กซ์อาร์เรย์นะอินเด็กซ์อาร์เรย์